สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแอบดูน้องหมากันนะคะ ได้ยินเสียงเห่า จ๊ะเอ๋ <laughs> ไม่ เรียกทำไมครับ เรียกทำไมครับ แม่เอามาให้ฟังเพลงอยู่ตรงนี้ไง วันนี้มีงานแต่งนะคะ บ้านใกล้ๆกัน แม่เอามาให้เล่นหญ้าตรงนี้ไง จะเข้าบ้านแล้วเหรอ น้องกังฟูครับผม เนี่ย ตรงเนี้ยจะมีหญ้าไว้ให้เขาเล่นนะคะ ไว้ให้เขากิน เขาชอบกินหญ้า ผู้บ่าวเฒ่าเนี่ย แปดขวบจะเก้าขวบแล้ว เรียกแม่ทำไม เมื่อกี้เขาเห่าเรียก นะ เรียกแม่ทำไม นะ <laughs> ไหน ไหนเรียกทำไม เรียกทำไม เหงาเหรอ อยู่คนเดียวอ่ะ ดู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 หน้า หน้ามึน หน้ามึนครับผม ฝากแม่แม่กดติดตาม ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะครับ ไปเล่นหญ้าเดี๋ยวลูกไป ไป ไป มา ลุกมา มาสิ โอ้ย อ่าอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะ อืม นอนฟังเพลงอยู่นี่แหละ อากาศเย็น ไป บายบายคุณผู้ชมก่อนแล้ว บายบาย เอฟ ซี ก่อน ไปกินหญ้า อุ้ยนู่นอยู่ลูก โอ้เนี่ยทางนี้เยอะแยะเลย เออ หนูเป็น หนูเป็นอะไรเนี่ย หนูเป็นน้องควายหรือหนูเป็นหมาครับผม เรียกให้มาเล่นกับเขาอะเขาเหงา นี่เฮ้ย อะ โอ้ เดี๋ยวดึงให้ แม่ดึงให้ อะ อะ เอาไหม อุ้ย อุ้ย ทำตัวน่ารัก ทำตัวน่ารัก เนี่ยต้องมัดน้องไว้นะคะ เพราะว่าน้องจะวิ่งไปถนนนู่น เดี๋ยวโดนรถเหยียบเป็นตั้งแต่ หนูก็ไปกินนั้นที่อยู่ใกล้ๆตัวเองสิลูก อืม เห็นไหม เห็นไหม เอาปะ อะ อะ เอาไหมเนี่ย งับ <laughs> ความสุขเล็กๆ ความสุขเล็กๆของคนเลี้ยงหมา ของคนรักหมานะคะ รักเหมือนลูก เดี๋ยววันไหนอากาศร้อนๆก็จะเอาไปอาบน้ำ ตอนแรกเขามีเพื่อนนะคะทุกคน ทีนี้เพื่อนเขา เสียแล้วน้องกับดาวหมาไปแล้วนะคะน้องยูฟ่าเป็นหมาบางแก้วอีกตัวหนึ่งเนาะที่ ฟูครับ ฟูครับเอาไหมย่าเนี่ยเอาไหม เคี้ยวทิ้งเคี้ยวทิ้งเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม <laughs> ฝากแม่แม่กดติดตามกังฟูด้วยนะครับ อืมติดคอแล้ว ฟู อยู่นี่นะลูก ฟูครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกังฟูด้วยนะครับแม่แม่วันนี้กังฟูต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม ดูทำหน้าดูทำหน้า เห็นอะไร เห็นเล็กๆอย่างนี้แสบใช้ได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับแม่แม่บ๊ายบายครับฟูนี่ลูก บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ